ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dynasty Warriors Overlords อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาอยู่ใน ศึกของภารกิจวุ้ยครับผม นี่ก็จะเป็นฉากเนื้อเรื่อง สำหรับ อ่าศึกกัวต๋อนะ ก็ระหว่างโจโฉกับอ้วนเสี้ยว
劉備軍より欲していたこの男
โจโฉจะได้เข้ามาตั้งนานแล้ว เลยยินดีต้อนรับและดูแลเขาอย่างคนสนิท เอา กวนอูนะครับกวนอู และแล้วโจโฉก็ได้ทำการตัดสินกับสหายเก่าอย่างอ้วนเสี้ยว
彼は満を持して
โจโฉเตรียมตัวครบถ้วน บุกทัพเข้าประชิดกัวต๋อ บุกอ้วนเสี้ยวแล้วนะครับ โจโฉ
曹と袁紹、
โจโฉกับอ้วนเสี้ยว สงครามพิชิตชะตาแผ่นดินกำลังเริ่มขึ้น คัดซีนอบังเรามาแล้ว
取るべき策は
กลยุทธ์ของสงครามเป็นไปอย่างชัดเจน
白馬遠心におとりを置いて陽動、
เบบเบ แต่ว่ากับดักล่อเหยื่อที่เลือนจิ้น
その後各個撃破。
ก่อนทยอยทำการโจมตี
兵多くとも
แม้มีทหารมากแต่กำลังลังเลไม่แน่นอน
断で上辺を気にする一昔前の
แถมยังเป็นคนที่มีดีแต่เปลือก
袁紹が曹操殿の言う通りの
หากอ้วนเสี้ยวเป็นคนอย่างที่ท่านโจโฉกล่าว
ならこれでおしまい。
เช่นนั้นแผนการก็จะสำเร็จ
しかし
แต่ปัญหาอยู่ที่เหยื่อล่อ
このおとりこそが問題であろう。敵は数で勝るゆえ、
เมื่อข้าศึกกำลังพลมากกว่า
些細なおとりなど歯牙にも。
เหยื่อล่อเล็กน้อยคงไม่พอสำหรับการล่อศัตรู
はは、いい着眼点だね。
ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดไม่เลวนะ
曹操殿がうちにいらんのもうなずける。
ข้ารู้แล้วว่าท่าน ทำไมท่านโจโฉถึงชื่นชมท่าน
申し訳ござらん。
ขออภัยด้วยข้าเป็นแค่แขก
各所のみで出過ぎたまで。
แต่ดันล้ำเส้นแล้ว
父よ、
ท่านพ่อ
ならばあなたが行くしかあるまい。
เช่นนั้นก็ต้องเชิญท่านไปแล้ว ฮึ
わしがおとりか。
อืม เราเป็นเหยื่อล่อหรือนี่
素晴らしいね、曹丕だ。
เยี่ยมนักท่านโจผี สมเป็นบุตรชายของท่านโจโฉ
さすがは曹操殿の息子
ภารกิจนี้ก็จะใช้โจโฉเป็นเหยื่อล่อเพื่อที่จะให้กองทัพของอ้วนเสี้ยว เพื่อที่จะให้เข้าแผนของโจโฉนะ ถ้าเสียงในเกมมัน ดังเกินทีนี้ก็บอกกันนะครับผม
曹丕殿、この策に焦りは禁物。
ผมปรับให้ตามที่หลายๆคนขอและก็คือ
仕掛けるのは敵が餌に食いついてからだ。
เขาอยากได้ยินเสียงบทพูดของตัวละครให้ดังขึ้น
白馬の連中との足並みを揃えたい。
ก็โอเค ผมก็ทำให้ละแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะ balance กัน
戦場を広く見つつ、遠心を目指すとしましょう。
กับเสียงผมไหม ผมบ่นไป ไอ้เหี้ยเสียงในเกมนี่ก็บ่นตามผมอีก โอ้
敵将馬孟起が討ち取った。
เนี่ยๆเห็นไหมมันจะบ่นตามผมแล้ว
この兵力で何ができるわけでもないが、
มันจะแข่งกับผมไอ้พวกนี้
戦わずして逃げるわけにはいかぬ。
ก็
劉備か。
สำหรับใครที่ยังไม่รู้ใน
まさか生きていたとはな。
ศึกเนื้อเรื่องตรงนี้นะครับผม ก็จะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก็คือ
曹丕殿、関羽殿には内緒だよ。
เป็นศึกระหว่าง
今関羽殿に出奔されたら大損害だからね。
โจโฉกับอ้วนเสี้ยวครับผมทำการตัดสินที่เขาเรียกศึกนี้ว่าศึกกัวต๋อ การต่อสู้ระหว่างโจโฉกับอ้วนเสี้ยวนั่นแหละครับ อ่านี่ผมไม่ตามนะ มันเหมือนเป็นเหยื่อล่อ เพราะผมเคยรู้แล้ว เราภารกิจนี้ก็คือเราต้องไปปกป้องโจโฉที่อยู่หน้านะ โอเค แล้วก็มาในเนื้อเรื่องกันต่อก็คือต้องใช้โจโฉเป็นเหยื่อล่อเพื่อที่จะล่ออ้วนเสี้ยวออกมาที่จะพูดคุยครับ พูดคุยว่าเออโจโฉกลัวอ้วนเสี้ยวที่สุดเพราะว่า
敵将
เป็นลูกขุนนาง
ダモウキが討ち取った。
กองกำลังพลก็
白馬の連中もうまくやった。
มากกว่าเพื่อนเขา อะไรประมาณนี้
攻撃は大成功。敵は大慌てだよ。
อ้วนเสี้ยวก็หลงเชื่อออกมาคุยแต่แท้ที่จริงแล้วแผนก็คือ
さあ、
โจโฉจะล่อให้ทางอ้วนเสี้ยวตายใจครับผมแล้วก็
俺と勝負だ。覚悟しろ。私の知略に勝てるとお思いか。
ในตามเนื้อเรื่องของสามก๊ก สองพันสิบ
私の知略に勝てるとお思いか。
หรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดนะ กองทัพโจโฉอ่ะรอให้
ではない。敵将
พระอาทิตย์ขึ้นมาเหนือหัวก่อน
ダモウキが討ち取った。
เพราะว่า
敵将ダモウキが討ち取った。
ถ้าพระอาทิตย์ขึ้นมาอยู่บนเหนือหัวได้
曹操殿、戦果はもう十分です。
กองทัพอ้วนเสี้ยวทางทหาร
官渡城まで戻り、決戦に備えるとしましょう。
พระอาทิตย์จะส่อง จะส่องตาลงมาแล้วจะทำให้
よかろう。
กองทัพมันมองได้ไม่ชัดเจนเวลาที่ทัพโจโฉยิงธนูมาอะไรพวกเนี้ยทางนั้นเขาก็จะมองไม่ชัดก็จะมองไม่เห็นแล้วก็จะใช้กองพลอีกกองหนึ่งไปตีเข้าข้างหลังครับผมส่วนข้างหน้าก็จะทำทำทีพูดคุยกันนั่นแหละอย่างที่ผมบอกแล้วก็
全軍撤退だ。
曹操を討つのはこの顔良よ。
จะเอา พวกผู้หญิงเอาพวกอะไรมาล่อ
雑魚どもは引っ込んでおれ。
ภารกิจนี้เอาถึงฮ่องเต้นะครับมาล่อ
覚悟しろ。
อืมเอาถึงฮ่องเต้มาล่อด้วย
やっぱり伏兵を配しているようだね。曹操殿がやられないように注意しないと。
ว่าถ้าอ้วนเสี้ยวยอมแพ้ให้แก่โจโฉโจโฉจะให้ฮ่องเต้ไปอยู่กับอ้วนเสี้ยวและอ้วนเสี้ยวจะได้
どけどけどけ。曹操なんぞこの文醜が討ち取ってくれる。
บังคับบัญชาแทนตนได้
今だ、
อ้วนเสี้ยวก็เริ่มเอะใจแล้ว
曹操を撃て。
เอะใจนี่ไม่ใช่สังเกตอะไรนะ
まずいな。
เอะใจว่าตัวเองจะชนะแล้ว
曹操殿を守らないと。
แต่แท้ที่จริงแล้วข้างในนั้นมีแผนอยู่โจโฉนี่ก็ฉลาดเอาเรื่องนี้นะครับผมในกลยุทธ์ในอะไรหลายๆอย่างแต่เสียดายตระกูลเขาที่เขาสร้างมาต้อง
敵将
เสียทีให้กับสุมาอี้อืม
ダモウキが討ち取った。覚えておけ。次は容赦しねえぞ。
คัตซีนก่อนจบแล้วกันอืม
敵将馬毛機が討ち取った。
ผมก็บ่นไป ไอตัวละครในเกมนี้แม่งก็บ่นแข่งกับผมอีก ไม่รู้ ไม่รู้ว่าทุกคนจะฟังกันไหนกันนะ
撃たれるわけにはいかん。
ตายห่า
こう焦ったわ。だが殿が率いる大軍が来れば貴様らなど。
Let's go Let's go อ่าภารกิจนี้หัวหน้าเป็นเตียวครับ
かかれ。曹操を逃がすな。
ผมน่าจะเก็บมาใช้ตรงนี้เนาะ
曹操を撃て。
เออ ผมคิดว่าแต่เมื่อกี้จบแล้วไง
まだ伏兵を隠していたが、
อุ้ยอุ้ยลืมดูโจโฉนะ
敵もしつこいね。
ภารกิจนี้อย่าให้โจโฉตายนะครับผม ถ้าโจโฉตายนี่
袁紹のもとにも将はいるようだ。
ทุกคน จะต้องได้เล่นใหม่ เออ
お褒めいただき光栄です。
เมื่อก่อนผมก็วิ่งตีวิ่งตีอย่างนี้แหละ
お礼に華麗なる武技をご覧に入れましょう。
ผมเพิ่งมารู้ว่าเราต้องปกป้องโจโฉไว้
曹操殿が大変だ。曹丕殿、急ごう。
มึงก็อะไรนักหนาฮะ โอ้โห แม่งตบผมเป็นลูกคนสุดท้องเลย โอ้โห เออ กูเอาคนอื่นก่อนก็ได้วะ กูตบลูกน้องก็ได้เนี่ย เอ้า จิ้ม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  นี่สกิลไม้จิ้มฟัน โจโฉผมเลือดเท่าไหร่ โอเค เกือบครึ่งหลอดได้อยู่ แม่ไอเตียวครับ เตียวครับ ต้องใช้ม้า
私の武では及ばぬというのか。
เท้าสายสัมพันธ์เมื่อกี้มาใช้นะ ก็น่าจะจบเร็วอยู่ ส้นตีนอาชาแม่งไม่โดนอีก
敵将馬毛機が討ち取った。
ลงจากม้าไปใส่สกิลก่อน
次こそは我が知略でお前を倒す。
ตายหาซะทีนี่ โดนจุดอ่อนไปแล้ว
敵将馬毛機が討ち取った。
โอเค บุกใช้เครื่องโยนหินทำลายค่ายเหรอ
巨優が出立するまでまだ時間がかかる。
โอเค บุกใช้เครื่องโยนหินนะคะ
とりあえず邪魔者を片付けておこうか。曹丕殿、
นะคะนะคะ ใช้เครื่องโยนหินใช่ไหม
袁紹軍の正論を片付けておこう。
ปิ้ว
投石機を使えば壊せるんじゃないかな。
โอ้โหแม่งตั้งค่ายเหมือนบางระจันเลยเนี่ย โอ้ เลือดสองหลอด โอเค ก็ถ้าดูตรงนี้ก็น่าจะนานหน่อย เดี๋ยวไปดูตอนพังเสร็จก็แล้วกันเนาะ ไปกันแหละ อ่า นี่ใกล้พังละ นัดสุดท้าย ตู
敵将
ม ภารกิจสำเร็จแล้วแรก
馬毛機が討ち取った。
โอเคใช่ไหม
巨優の準備ができたようだ。
มันนานตรงที่
さあさあ、
กว่ามันจะง้างยิงได้
いざ嘘へ。
กว่ามันจะอะไรได้ เดินทางไปพบเขาฮิว อ้อ ฉากนี้เป็นฉากที
この先
่
道は二手に分かれております。
เขาฮิวแปรพักมา
まっすぐ進めば
หาโจโฉแล้วนะครับ
伏兵が待っておりましょう。
左へ進めば。
อืม ฉากนี้เป็นฉากหลังจาก อ่า ที่ทำศึกกัวต๋อกันนะครับ
共有。
เป็นฉากที่เขาฮิวมาเข้ากับ
と距離が危ない。
โจโฉและ
助けてやらないと。
พอมาเข้ากับโจโฉเสร็จปั๊บ ก็จะ เปิดเผยกลยุทธ์ว่าอ้วนเสี้ยวมีกองกำลังที่ไหนยังไง ใครเป็นขุนพล ใครเป็นหัวหน้า
敵将馬猛機が討ち取った。
แล้วก็ คลังเสบียงของอ้วนเสี้ยวอยู่ที่ไหน
覚えておけ。次は容赦しねえぞ。
อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็โจโฉก็จะส่งคนไปตี ไปตีเพื่อเอาคลังเสบียงหรือเผาเสบียงทิ้งอะไรประมาณเนี้ย แล้วสุดท้ายก็โจโฉก็จะเป็นฝ่ายชนะไปครับผม แล้วก็เขาฮิวก็จะมี รางวัลโดดเด่นไปที่หนึ่งเลย แต่เพราะสิ่งที่เขา เย่อหยิ่งกับ อะไรนะ
許攸、
เขาคิดว่าเขาเก่ง
裏切りは許しません。
ถ้าโจโฉไม่มีเขาก็จะเข้าเมืองไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย
覚悟はできていますわよね。
แต่โจโฉก็ไม่ได้ถือสาหรอก
巨優が延期の姫君に襲われてるようだ。
เพราะว่า ด้วยที่เป็นเพื่อนเก่ากันเนี่ย
あんな姫なら
แต่พวกทหารของโจโฉที่เห็นอย่างเงี้ย
俺も襲われてみたいもんだね。
เขาก็ ทนไม่ไหว ก็เลย ตัดหัวของเขาฮิวไปให้โจโฉ แต่ รู้สึกคนที่ตัดหัวไปจะเป็นเขาทูนะ เออ ตามภาค สองพันสิบ ใช่ไหมผมจำปีถูกไหม โจโฉก็อยากให้ทำงั้นแหละ แต่ว่าต่อหน้าคนอื่นเขาก็ต้อง
美しいだけではないようだ。
รักษาน้ำใจด้วย
命は取らん。私と共に来るがいい。
โจโฉค่อนข้างที่จะ ตอนนี้รู้สึกที่จะแบบ
随分と強引なお方。お話は私に勝ってからにしてくださる？
ต้องเอาใจคนอื่นก่อน เพราะว่า
敵将
เขาฮิวเพิ่งมาเข้าเขาแล้ว
馬猛機が討ち取った。
แล้วเขาก็ได้เมือง ถ้ายึดเมืองสำเร็จแล้วเขาฮิวหมดประโยชน์แล้วตัวเองไปฆ่าเงี้ย
私の負けですわ。でも、
คนก็จะครหานินทา
不当な扱いを受けるなら、
แล้วเขาก็จะไม่มีใครกล้ามาเข้า
いっそここで。
กับโจโฉอีก
うん。
แต่ตามจริงโจโฉอยากฆ่าไหมก็อยากฆ่านั่นแหละ
ならば私の制裁に迎えてやる。
แต่ว่าเขาไม่อยากทำเพราะว่า
それも拒むというならば、
เหมือนเล่าปีนะครับ เพราะว่า กลัวคนอื่นเขาจะพูด
ここで果てよ。
ในตัวเองในทางที่ไม่ดี
私を妻に。
อืม อันนี้อ้วนฮีก็
わかりました。
น่าจะเป็นลูกโจโฉ
生涯おそばに。
มีอ้วนฮีอ้วน
我が君。
อ้วนอะไรนะอ้วนผำ
さあ、俺と勝負だ。
อะไรอีกนี่แหละ
覚悟しろ。
จำไม่ค่อยได้แล้ว
悔しいが、ここは引かねば。
Let's go let's go
敵将馬猛機が討ち取った。
อย่าบอกนะว่าต้องคุ้มกันเขาฮิวอีกนะ โอ้ใช่ว่ะ ภารกิจคุ้มกันนี่แม่งค่อนข้างที่จะยากนะ ผมมองว่าอย่างนั้นเลยแหละ เออ เพราะว่าตัวละครแม่งชอบเดินไปก่อนแล้วเดินไปทั่ว
敵将馬猛機が討ち取った。覚えておけ。
เดินไปทั่วเสร็จแล้วทีนี้เดินไปหาตีนที่แบบ
次は容赦しねえぞ。
ไปหาคนที่ตีนหนักๆอ่ะ
覚悟しやがれ。ひとひねりにしてやるぜ。
โอ้ เอาไปแดกซะ ลูกตบหมาเฉียว โอ้โห เข้านิดนึง ส้นตีนมาฮะ มึงรู้จักไหม ลูกตบแห่งไซเลี้ยงอ่ะ ทหารไซเลี้ยงที่หนึ่งเว้ย
敵将馬毛機が討ち取った。
さあ、巨優、出番だ。
はっ、お任せあれ。
ผมว่าไอเสียง <laughs> ไอเสียงตัวละครในเกมนี่แม่งดังกลบเสียงผมแน่นอนเลยผมว่า
衛兵、私は巨優である。袁紹様の密命を携えてきた。門を開けよう。
แต่ทำไงได้นะ เราก็ต้องปรับขึ้นเพราะว่า
さあ、門も開いたし、援軍も着いた。
ผม <laughs> ก็ต้องเอาใจคุณผู้ชมหลายๆคน บางทีเขาก็อยากได้ยินฉากคัตซีนบ้าง
一気に攻め込むとしようか。
ไอ้เตี๋ยวครับเนี่ยมึงมาบ่อยนะ
嘘を攻めるとは敵ながら見事な策。
ฮะ เมื่อไหร่จะตายหาไปสักที
この上は技を尽くして美しく散るのみ。
เดี๋ยวนี้ในโหมด พี วี พี เขาก็นิยมเอาเตียวครับลงไปเล่นแล้วนะครับ
袁紹はお前を買ってはいまい。
เออ เพราะว่า
そんな奴のために命を捨てようとも。
เป็นตัวโหดเหมือน จะเรียก โอ้โจผีตบละ
見るがいい。
ท่านสังเกตดูดีๆเถอะ
袁紹の命が燃え尽きる様。
คอยชมภาพกองกำลังอ้วนเสี้ยว ผมอ่านไม่ทันนะเมื่อกี้ขอไปด้วย ถึงไหนละ โอ้ เย็ดเค
貴様もここで灰となる。
โคตรเท่ โอ้โห
それとも時代を照らす炎となる。
<laughs> เหมือนกระเทยเลย ดูอะ มีรอยสักสีชมพูด้วย เตี๋ยวครับกูหวานแหววเลยทีนี้ จากกองเล็บวูล์ฟเวอรีน ข้าเตี๋ยวครับ ขอกลายร่างเป็นเปลวเพลิง แผดเผา เอาเต้นระบำแล้ว อวสานวูล์ฟเวอรีน ก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั๋วของเราวันนี้ ก็นั่นแหละครับ เนื้อเรื่องก็คร่าวๆผมเล่าถึงไหนแล้วผมก็จำไม่ได้แล้ว <laughs> เอ๊ะ อืม นี่ซุนเซ็กหรือเปล่าจ๊ะพ่อหนุ่ม แม่ ช่างหล่อเหลาเอาการ เดี๋ยวสักวันข้าจะตามไปนะท่านเอ้ย ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับ ใครที่ยังไม่กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผม เขาเป็นครอบครัวสามก๊กด้วยกัน แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้สำหรับเนื้อเรื่องเกม หรือสำหรับการแชร์พลังรบอะไรต่างๆครับผม ก็คลิปนี้ก็คงไว้ประมาณนี้ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย